สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณหมออาร์มอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยวิธีการทากรดวิตามิน A นะครับ รวมถึงการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Thermage หรือคลื่นวิทยุไปแล้วนะครับ หลายๆคนมีคำถามกลับมาครับ บอกว่าคุณหมอครับ คุณหมอคะ แค่ทาครีมหรือว่าทำ Thermage เนี่ยบางทีมันไม่เร็วสะใจพอครับ อยากได้การเติมคอลลาเจนที่มันเห็นผลรวดเร็วทันใจมากกว่านั้นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเติมคอลลาเจนให้กับผิวโดยตรง โดยการใช้สารที่เรียกว่า Dermal Filler นะครับพอพูดถึง Dermal Filler ปั๊บหรือสารเติมเต็มผิวหลายๆคนก็จะงงว่าสารเติมเต็มผิวหรือ Dermal Filler เนี่ยมันต่างจากโบท๊อกยังไงนะครับ ก็จะอธิบายสั้นๆง่ายๆนะครับว่าถ้าผมว่าเวลาที่เรายิ้มหัวเราะหรือแสดงสีหน้านะครับแล้วเกิดมีริ้วรอยขึ้นมานะครับเราสามารถรักษาริ้วรอยเหล่านี้นะครับด้วยการใช้โบท็อกซ์ได้ แต่ถ้าผมว่าเรามีร่องลึกนะครับอย่างเช่น ร่องใต้ตา ร่องแก้ม หรือว่าร่องมุมปากนะครับหรือว่าต้องการเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวอย่างเช่นพวงแก้มให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถเติมเต็มได้ด้วยสารเติมเต็มผิวนะครับสารเติมเต็มผิวที่มีในประเทศไทยปัจจุบันที่กระทรวงสาธารณสุขรวมถึงอย.นะครับอนุญาตให้ใช้อย่างถูกกฎหมายนะครับก็จะเป็นสารที่เรียกว่า Hyaluronic Acid นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเขาเขียนที่หลังกล่องว่าส่วนประกอบนะครับเป็น Hyaluronic Acid Gel นะครับ 24 มิลลิกรัม per mil นะครับ with 0.3% lidocaine อ่ะก็ดีครับเวลาฉีดมียาชาอยู่แล้วก็จะได้ไม่เจ็บนะครับคราวนี้เรามาดูว่า หลายๆคนพอพูดถึงการรักษาด้วยสารเติมเต็มนะครับก็จะกลัวว่าเอ๊ะจะเกิดผลข้างเคียงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉีดสารเติมเต็มในหนังสือพิมพ์เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับก็เลยจะมีทริปเด็ดๆนะครับมาแนะนำคนไข้นะครับแล้วก็คนที่ดูวิดีโอนี้นะครับว่าการเลือกสารเติมเต็มหรือการรักษาด้วยสารเติมเต็มที่ปลอดภัยเนี่ยเราจะพิจารณาได้จากอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้เติมเต็มผิวเนี่ยควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองโดยอย.นะครับหรือองค์การอาหารและยาว่าปลอดภัยและก็อนุญาตให้ใช้ได้อย่างถูกกฎหมายครับ โดยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าสารเติมเต็มผิวที่เราอนุญาตให้ใช้กันในประเทศไทยก็จะเป็น Hyaluronic Acid ครับเป็นสารเติมเต็มผิวแบบ ชั่วคราวนะครับสามารถที่จะสลายไปจากผิวได้เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 6 เดือนจนถึง 1 ปีครึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารที่เราเติมเข้าไปนะครับอย่างที่2ครับอย่าลืมเลือกสถานพยาบาลที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีใบอนุญาตของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราเข้ารับการรักษาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าการรักษาทางการแพทย์ทุกอย่างนะครับมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่สถานพยาบาลที่มีความพร้อมแล้วก็ได้รับการรับรองเนี่ยสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ป้องกันรวมถึงรักษาผลข้างเคียงที่เกิดจากการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับคุณหมอที่ เราเลือกที่จะรักษาด้วยการ ฉีดสารเติมเต็มเนี่ยจะต้องเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าการฉีดสารเติมเต็มนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าเติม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 เข้าไปให้เต็มนะครับ หลายๆคนพอเห็นคุณหมอฉีดหลายๆครั้งก็จะรู้สึกว่าโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่เติมเติมเข้าไป หารู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณหมอจิ้มเข็มเข้าไปบนผิวหน้าเนี่ยคุณหมอมองแล้วนะครับว่า anatomy หรือว่ากายวิภาคของผิวบริเวณหน้าเป็นยังไง มีเส้นเลือดเส้นไหนที่ต้องหลบเลี่ยงบ้าง เพื่อความปลอดภัยของคนไข้เองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกครับ เลือกของที่มีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยสูงจะดีกว่านะครับ วันนี้นะครับก็คาดว่านะครับทุกท่านก็คงจะได้รับทริปในการเลือกการรักษาด้วยสารเติมเต็มกันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากสวยนะครับ ต้องสวยอย่างปลอดภัยที่สำคัญนะครับ ขอสวยอย่างเป็นธรรมชาติดีกว่าครับ หลายๆคนมาให้ผมเติมเต็มสารเติมเต็มผิวให้แล้วเนี่ยเริ่มจะเกินเลยนะครับ ดูไม่เป็นธรรมชาติไม่อยากทำให้เลยครับ เพราะว่าทำให้แล้วเนี่ยไม่สวยก็เสียชื่อนะครับ